สวัสดีจ้า วันนี้ฉัน จะมา พูดในส่วนของ ความสำคัญ ของ การ เข้าใจ ในการ มีแผน นะ วันนี้ฉันจะมา พูด ทุกคนเห็นไหม เลขหนึ่ง คือ การเริ่ม อันที่สองคือ A ก็คือพื้นที่ที่ จะต้อง ฝ่าไป และ B เป็นพื้นที่ที่ ซ้อน จาก A ตรงนี้ มันจะเยอะกว่า A ที่สุด นะ มันคือเรื่องจริงนะเพราะว่าเขารอซ้อน การรอซ้อนคือ ทุกครั้งที่ A พลาด B ที่อยู่ตรงนี้ ก็จะซ้อน นะ อาจจะเป็นแผน อยู่แล้วนะที่ต้องรอซ้อน นะ ส่วน C เนี่ย ส่วน C เป็น พื้นที่สุดท้ายที่ จะ หลุดไปแล้ว ที่จะ มี โก หรือ ที่ทำคะแนนตรงนี้ C เนี่ย ก็จะสำคัญ มากกว่า A ส่งผลทำให้ C เนี่ย อาจจะดึงผู้เล่นจาก A B ลงมา ป้องกันไม่ให้เข้าประตูไป นะเป็นเหตุผลของ C เนี่ย สำคัญที่สุด นะ สำคัญรองลงมาก็คือ A นะ A เนี่ย ถ้า เรา ป้องกันจากการบุกของเขาได้เนี่ย เราก็จะ ลุกกลับนั่นเอง มัน ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ วงการทุกวงการ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนแผนก็ต้องมีความหลากหลายแล้วก็ มี หลายตัวนะที่ ก็หลักๆแล้วจะมี ตัว จ่ายปกตินะ ตัววิ่ง หาช่อง อ่ะแล้วก็ ตัว จ่ายตัดเข้ามาใช่ไหมเนาะ ก็ อย่างนั้นแหละเนาะ ก็วันนี้ก็ มาแบบ สั้นๆนะ มัน ก็ ดี มันก็ดี สั้นๆก็ดี เริ่มสงสัยเหมือนกันว่ากูพูด พันหรือกู พูดอย่างอื่นนะเสียงมันนี้ไม่ใช้เลย บางครั้งก็ เหมือนคน พม่า ที่พูมาชะนะพม่าพูมาชะ ชะใช่ปะ ไม่ชะอูตะอู ไม่ชะอู นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ช่วงนี้เป็นหวัด นะ อากาศเปลี่ยนแปลงก็อย่าลืม เอาไฟลนตูดด้วย <laughs> ไม่ใช่ ก็อย่าลืม อะไรดี อย่าลืมเช็ดขี้มูกแล้วกันไป